คิดลอยลอยไปทางไหนเร่อนั่งทุบหัวหันใสคิดอะไรอยู่จยจอจเร่ยงเนื้อหน่อยไปบ่เอาเรื่อย อืมมีละหานมาที่ใจของข่อยสู้เถาะซัสบบีอามีแล้วบ่อยากทํแนวผิดๆของดุหารเขาขอยบ่เอาเมียน้อยอยเตือนดัง ปาวาเหื่องมูนี่บกมีข่างอยู่สมองใหบโยโบโยงก็ตำสร้างทางเขานี้แล้วย้อนว่าเราเคยเห็นผู้ที่เอาเบียร่อยคอยหากินมอุมคุมตัวเองบ่ได้อยู่ หาบอนนั้นดูไปหาบอนอนีบมีไรทักสูามีเมียน,น้อยนีเจ้เจาเสดละหมากเาไหลโนพี่น้องหอดกำแรงยับไงแม่นเฮาเป็นคนส่วนเมื่อคำนวณวันไรจูในใจเศร้าคำ้าบ่เห็ดบ่อถามเมียทักกระรูกน่อยถอยสู่สู่ทา ก็ใยทุกปรวัตมันแตกตังอังเดียอะไรอดจะแม่งยับง่ายเดียกันส่วนเ็นขค่บุนเฮมาคุ้มจนเมื่อซุ้มทั้งหน่อยใหญ่ผัวนั่งอยู่สบายใจมีแต่เดียเห็ดสางสางตึงไรสูด เป็นจังสี่นี่แล้วคอยจังคิดบ่คือเขาเมียน่อยคอยบ่เอาคิดจากเสาอบ่ปังใจแต่ในใจของคอยอยากที่หลายหอดเป็นเดินบ่เปลี่นคืนอาศัยเมียเหตสาบวางใจเลยสู่คนคอยคิดไว้แต่ตนย่านมองมุนทุนอุกนี้แล้ว เอาเมียน่อยคอยแต่เก็บความทุกสุวันมาพีเว็นต้องจำเป็นเสียเพิ่มเข้ามาเสริมจะหอดเหมือนวนที่อยู่เป็นคืนใจมันฝืนอยู่คอยคอยว่าเมียน่อยคอยบอะเอาขอโทษเธอพ่อแม่เจ้ามีเพียงเคดอยู่ในใจ ขาผิดขออาภัยให้แก่หลานขุดำห้องไม่ผิดคงบ่มีให้แต่หัวจะดีจิตไปทั่วพี่เมียหลายสนุกผูวาะัวซอยตันมื่งคอยอยากไปลายกว่าฮอยคันเหียหน่อย่บเอา 为了侬，为了侬，苦你啦！